ครับ ที่นี่จะสร้างพระพุทธรูปองค์ที่ใหญ่ที่สุด แล้วขณะนี้ดำเนินการได้ตัด เขาเข้าไปแล้ว ความความกว้างอยู่ที่ยี่สิบกว่าเมตรแล้วลึกเข้าไปก็ ก็ประมาณ เก้าเมตรสิบเมตรแล้วต่อไปจะตัดเป็นขั้นตอนให้เป็นขั้นบันไดก่อน จะได้เป็นเป็นรูป หุ่นพระพระพุทธรูปองค์นี้ จะขึ้นหุ่นก่อนตัดให้เป็นขั้นบันไดบันไดเสร็จแล้วจะเป็นหุ่น เกาหุ่นออกมาให้ แล้วเราจะได้แกะเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่สุด ตอนนี้เราใช้เครื่องมือคือการตัด ตัดคือใช้สลิง ใช้หัวเจาะยิงเขา ฝั่งเนี้ย ทะลุเขาไปฝั่งโน้นคือขั้นต้นยี่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสองเมตร แล้วก็ใช้ไดมอนด์ใช้เม็ดเพชรเนี่ย กัดตัดออกไปให้เป็นหน้า แล้วต่อไปก็ตัดให้เป็นขั้นบันไดเข้าไปข้างใน ก็อีกไปเรื่อยๆจนกว่าว่าจะได้เป็น พระพุทธรูปก่อนแล้วจะเกาถึงจะออกมาเป็นพระพุทธรูปองค์นี้ แต่ขั้นตอนก็ ต้องไปเรื่อยๆตามขั้นบันไดที่นั่งร้านที่ทำไว้ แต่ถ้าจบแล้วจะคอยดูว่าจะองค์ใหญ่ขนาดไหนเน้นคอยดู นะครับ ครับก็คง
แล้ว แล้วตรงนี้ตัดไปแล้วเข้าไปเกี่กี่เมตรอยู่
ตัดเข้าไปประมาณเก้าเมตรครับตอนนี้แต่ความยาว ต่อหน้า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 ตักพระนี้ประมาณ ยี่สิบสองเมตรเริ่มต้น
อ่าแล้วแล้ว
ต่อต่อไปข้างในจะตัดตอนนี้กำลังตัดข้างในคือ ยี่สิบสี่เมตร หน้าตัก
อ่าอ๋อยี่สิบเมตร
แต่ยังไม่พอขยับเข้าไปอีก เจาะไปรูที่สามเป็นยี่สิบแปดเมตร
อ๋อนี่ก้อนแรกนี่ตัดเสร็จแล้วไหม
ตัดเสร็จแล้วครับผม
แล้ว
ตัด
แล้วมีขั้นตอนยังไงเอาหินลง
ก็ขั้นตอนหินลงเดี๋ยวจะตัดตัดแนวแรกตัดตั้งลงมาพอตัดตั้งลงมาเสร็จก็เอาหินลงมา เราจะเป็นหน้าเป็นหน้าฉากพอดีเลยแล้วก็ต่อไปก็ตัดให้ก็เป็นหน้าฉากฉากไปเรื่อยจนถึงจนถึงหน้าตัก แล้วจะได้ขึ้นหุ่นไปเรื่อยแล้วตัดข้างมาจะเป็นหุ่นแบบนี้ แล้วก็ได้เกาเป็นพระรูปพระ
แล้วเขาใช้ ทำไงเขาไปตัดได้ละมีมีอะไรตัดมีเครื่องตัด
มี เครื่องตัดก็มีสลิงแล้วก็เม็ดเพชร ที่ร้อยให้เป็นเส้นยาวๆแล้วก็ตัวเดินอยู่ฝั่งนี้เป็นไดมอนด์ไฟฟ้าสำหรับหมุนให้ ให้สลิงมันกินให้เพชรมันกินหินเข้าไป ตอนนี้ขาดเข้าไปแล้ว
อ๋อนี่ขาด
ต้องรอรอตัดตั้งแล้วก็เอาหินลงจะได้เป็นรูปร่าง
อ๋อนี่นี่ตัดเข้าไปแล้ว
ต่อไป ครับผม
ครับแล้วก็นี่เตรียมตัดท่อนที่สอง
ท่อที่สองตัดแล้วครับตอนนี้ตัดเข้าไปแล้วแต่เจาะรูไปรูที่สี่ต่อไปคือจะให้ได้ ให้ได้สามสิบเมตรก่อนส่วนหน้า ส่วนหน้าเขาเนี่ย เมื่อวานยิงทะลุไปยี่สิบแปด
ที่แปดเมตร
ครับผม และตัวนี้กำลังตัดเข้าไป
ครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นลานใช่ไหม
เป็นลานเข้าไปครับลานเข้าไปประมาณ ประมาณ สิบกว่าเมตรประมาณสิบสองเมตร
สิบสองเมตรที่ขึ้นไปเป็นบันไดขึ้นไปแล้วเป็นลานลานแล้วก็มีรูปพระ
ครับ ครับลานลานลานลึกเข้าไปท่านแรกเลยที่ที่ตั้งเป้าหมายตอนนี้ไว้สิบสองเมตรก่อน
อ๋อสิบสองเมตร
แล้วสิบสองเมตรแล้วก็คราวนี้ก็ขึ้นไป ไปชั้นบนชั้นบนก็ตั้งลานเข้าไปเข้าไป
อ๋อ
เพื่อให้เป็นเป็นรูปหน้าตักแล้วก็เป็นเป็นแขนขึ้นไปแล้วก็ขึ้นไปถึงอกแล้วก็ไปถึงเศียร
เป็นชั้นบันได อ๋อแล้วที่ฉันแกะเป็นรูปพระแกะเป็นองค์พระ
ครับผม
อ่า
ก็ขั้นขั้นขั้นตอนแรกๆอ่ะยากตอนที่ขึ้นหุ่น ถ้าขึ้นหุ่นเสร็จแล้ว
อ๋อ
ได้เหลี่ยมฉากหมดแล้วก็เกาหุ่นก็ คราวนี้ก็เริ่มเร็วแล้วครับ
แต่นี่นี่จอมตัดมากี่วันแล้วเนี่ย
อันนี้ตัดมาประมาณ สิบวันตัวนี้
อ๋อสิบวันก็ไวได้เยอะ
ครับประมาณสิบวัน
แล้วก็มีคนมาเที่ยวเรื่อยๆไหม
มาครับคนมาแต่ละวันรถคนมาเที่ยวเยอะมาเยอะมากเลย
มาดูแล้วก็มาถามว่า
ครับมาดูมาถามบางทีก็มาถ่ายรูปไปทำยังไง มาถ่ายรูปไป
อ๋อท่าน
คนมาเยอะต่อวัน
อ่านี่พออนุโมทนาสาธุให้โยมหน่อยให้โยมทำงานโดย อ่าเรียบร้อยอ่า